เริ่มด้วยเรื่องที่เเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชวันนี้ทางท่านนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลนะครับเลขาธิการปปชร่วมกับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์นะครับท่านผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบนะครับปปปเข้าไปจับกุมตัวนายชาตินรินทร์เกตกำพลนะครับอายุห้าสิบห้าปี คนนี้เป็นอัยการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับประจำสำนักงานอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการในหน้าที่ผู้กลั่นกรองภายในห้องทำงานสำนักงานอัยการจังหวัดนครศรีธรรมราชมีของกลางเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับก็ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์โดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่ง การจับกุมครั้งนี้ท่านผู้ชมฮะ สืบเนื่องจากผู้ต้องหา ซึ่งมีตำแหน่งหน้าที่อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการในหน้าที่ผู้กลั่นกรองแต่กลับมีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์จากผู้เสียหายคนหนึ่งที่เขาถูกดำเนินคดีลักทรัพย์โฉนดที่ดินอ้างว่าสามารถวิ่งเต้นเคลียร์คดีให้กับผู้เสียหายคนนี้ได้นะครับแต่มีข้อแม้ว่าต้องยอมจ่ายเงินให้เขาเป็นค่าดำเนินการ สองแสน บาท
อืม
ทางด้านของผู้เสียหายก็เกรงว่าถ้าไม่ยอมจ่ายเงินเดี๋ยวจะทำให้ถูกกลั่นแกล้งเพราะตอนนี้คดีของผู้เสียหายเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของชั้นอัยการจึงตัดสินใจ ยอมจ่ายเงินงวดแรกไปนะครับ ห้าหมื่น บาทจากนั้นก็นำเรื่องมาปรึกษากับเจ้าหน้าที่ปปชครับจนมีการร่วมกับทางตำรวจปปปและเจ้าหน้าที่ปปทนะครับรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ออกหมายจับ แล้วก็วางแผนเข้าจับกุมในวันนี้เป็นวันนัดจ่ายเงินส่วนที่เหลืออีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนำมาสู่ขั้นตอนการเข้าจับกุมได้พร้อมกับเงินของกลางอยู่ในห้องทำงาน พอถูกจับแล้วนะครับเบื้องต้นนายคนนี้ยังปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาครับ ซึ่งทางด้านของเอ่อนายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้แถลงถึงเรื่องนี้นะครับที่มีการจับกุมตัว นายชาตินรินทร์นะครับเบื้องต้นนำเรื่องกราบเรียนอัยการสูงสุดทราบแล้วหลังจากที่อัยการสูงสุดทราบเรื่องมีคำสั่งให้ย้ายอัยการคนนี้มาที่ส่วนกลางนะครับ แล้วก็สั่งการให้อธิบดีอัยการภาคแปดรายงานข้อเท็จจริงเข้ามาภายในวันนี้ครับ นี่ท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จับ จับ จับคาบ้าน
คาหนังคาเขาเลย
คาหนังคาเขานะฮะ
ที่เป็นอัยการเนี่ยนะ
โอ้โหอัยการจังหวัดนะฮะดูดิฮะ
โอ้โห
เห็นไหมฮะอัยการเนี่ยมัน อัยการที่ที่ไม่ดีเนี่ยมันก็โอ้โหจริงๆนะ
ใช่ใช่
มองทุกอย่างเนี่ยโอ้โห อัยการนี่เป็นเรื่องเป็นราวไม่เว้นแต่ละปีนะท่านผู้ชมฮะ
คนเขาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือนะนี่ไปซ้ำเติมเขาอีกนะ
เออ ใช่ใช่
ไปรีดเงินเก็บเงินเขาอีก
เออ ก็อยากจะรู้นะปฏิเสธข้อกล่าวหาเนี่ยนะจะสู้ยังไง
อืม
ในเมื่อเขาจ่ายไปแล้วห้าหมื่น
อืมอืม
แล้ววันนี้เป็นวันที่นัดจ่ายอีกแสนอีกอีกแสนห้า ก็จ่ายไป
อืม
แล้วเงินแสนห้าก็อยู่ก็อยู่ด้วยเงินของกลาง
อืม
แล้วมันจะปฏิเสธยังไง
ใช่ใช่
จะปฏิเสธยังไงนะดูแววแล้วมีโอกาสติดคุกสูงแล้วฮะ
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางเลขาปปชคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล พูดถึงความคืบหน้าการตรวจสอบนายชาญพวงเพชร นี่นะฮะ
ชาญพวงเพชรเอ้ยชื่อคุณคุณ
คนที่ ที่ชนะอบจ.ปทุมธานี
ท่านนายกอบจโอ้นี่ลืมไปเลยเนี่ย
แต่นี่ตรวจสอบคดีเก่า
เออ
คดีเก่าเมื่อครั้งสมัยชาญพวงเพชรเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ใช่ใช่ อันนี้อันนี้เป็นคดีที่ยังไม่ถึงศาล
ใช่
ยังไม่ถึงศาล
ไอ้ไอ้คดีนี้แหละที่มันจะเป็นปัญหา
อ่า
คดีนี้ก็คือการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายของอบจ.ปทุมธานีในราคาที่สูงเกินจริงช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะวันนี้เลขาปปช.ก็ออกมาคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าตอนนี้ตรวจสอบสำนวนเสร็จแล้วมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ไปแล้วแต่ที่ประชุมปปช.มีมติให้ไต่สวนเพิ่มเติมและขยายผลเนื่องจากเห็นว่ายังมีผู้เกี่ยวข้องอีกหลายคนก็เลยจึงให้ไปไต่สวนเพิ่มเติมบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเครื่องออกกำลังกายนะฮะอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้หรืออาจจะมีเอกชนเข้ามาเกี่ยวข้องก็มี นี่นะครับ ส่วน ก็จะดำเนินการไต่สวนภายในระยะเวลาสามเดือน พอเสร็จแล้วก็จะเอาเข้าสู่ที่ประชุมปปช เอาเข้าสู่ที่ประชุมปปช.ให้พิจารณาว่าจะมีมติชี้มูลหรือไม่ถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดก็จะส่งเรื่องไปที่อัยการสูงสุดให้มีคำสั่งฟ้องในคดีอาญาและส่งเรื่องไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อถอดถอนออกจากตำแหน่ง
มาได้สองมือประชาชนชาวปทุมธานีซ้าย
นี่นะฮะ นี่อันนี้เป็นคดีเก่าของเขานะฮะ
บาทให้
ใช่
เป็นคดีเก่าของเขา
อันนี้เป็นคดีที่คือคือเอ่อท่าน นายกอบจใช่ไหมฮะท่านชาญเนี่ยนะ
ใช่
มีอยู่สองคดีนะฮะแต่คดีที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือคดีทุจริตถุงยางชีพไง นะฮะ
อืม
คดีนั้นนะถึงศาลแล้ว
อ่า
นะปปชเนี่ยฟ้องไปแล้วแล้วพอถึงศาลศาลรับปุ๊บก็ทำให้
อ่า
ท่านนายกอบจอดีตนายกอบจชาญเนี่ยนะฮะต้องออกจากตำแหน่ง
อืม
นะครับออกจากตำแหน่ง แล้วก็คดีนั้นอยู่ในศาลศาลก็ยังไม่ตัดสินไง
อืม
นะฮะศาลยังไม่ตัดสินเป็นเวลาสิบปีเลยนะ ศาลยังไม่ตัดสินจนกระทั่งนะฮะมันวนลูปมามีการเลือกตั้งนายกอบจอีกนะฮะคุณชาญพวงเพชรก็ไป ลงสมัครอีกแล้วก็ได้อีกพอได้ปุ๊บนะครับ มันก็เลยต้อง ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติไหม
ใช่
เพราะว่าคุณเป็นตัวเดิมอ่ะ
อืมอืม
คุณเป็นตัวละครเดิมกับถุงยางชีพใช่ไหมฮะ เออกกตก็เลยไม่รับรองไง
ก็ยังไม่รับรอง
เรื่องนี้ลืมไปเลยเนี่ย
ใช่
เออและคดีคดีเรื่องซื้อเครื่องออกกำลังกายเนี่ยอันเนี้ยเป็นอีกคดีหนึ่งอยู่ในชั้นปปช เดี๋ยวปปชส่งให้ศาลถ้าศาลรับอีก คุณก็เรียบร้อยอีก
อืม
สองคดีฮะ ดูแล้ว
โอ้โห
ก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลง ชาวจังหวัดปทุมธานีนะฮะมีนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดดูแลหรือยังทุกวันนี้
ใช่ใช่
โอ้โห
ใช่
จริงๆนะฮะดูแต่อุตส่าห์ไปหาเสียงมาหน้าดำคร่ำเครียด พอได้ปุ๊บชนะเลือกตั้งปุ๊บแม่ ไม่ได้ทำหน้าที่
อืมแล้ว
โอ้
ตัวเองมีคดีติดตัวเนี่ยตอนนี้สองคดีแล้ว ใช่ไหมสองคดีแล้วนะฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ